ปั้นเหยื่อ ตียังไม่ทันเสร็จเลยครับ มาแล้ว โอ้โห ขาวมาแล้ว อุ้ย สองตัวคู่เลย โต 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 วันนี้เบ็ดตาเดียวเกี่ยวไส้เดือนครับ เฮ้ย มา สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ น้าๆ นะครับ วันนี้ช่างเดชมาจัดกันหมายน้ำจืดอีกแล้วนะ จะพากันมาตกปลาหน้าดินครับ หมายตรงนี้เขาเรียกว่า ชป. ก็เดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันคลิปนี้ จะโดนปลาบิ๊กสวายใหญ่ๆ เหมือนครั้งก่อนไหมนะครับ ตอนนี้เพิ่งมาถึงก็กำลังเริ่มลงเบ็ดครับ หมายนี้นี่มีปลาตะเพียน ปลาชะโด แล้วก็ปลาบิ๊กสวายนะครับ ครั้งก่อนนู้นได้ไปเท่าไหร่นะ 10 กว่าโลอะครับ เดี๋ยวดูคลิปนี้ <laughs> จะมีใหญ่ๆ ให้เห็นกันไหม เดี๋ยวไปตกปลาด้วยกันครับผม ดูนักตกปลามืออาชีพครับ นี่ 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 ขาดหมอนกับผ้าห่มสองอย่างครับ แหม อ่ะ ปึ๊บ เหวี่ยงเบ็ดแล้วทำยังไง อ่ะ ไหนลองไปนั่งดูหน่อยเนี่ย <laughs> เออ นี่ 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 เดี๋ยวแม็กได้ที่แล้วนะ ปรับเข้าให้ครับ โอ้โห โคตรชิลครับ มีอะไรชิลเกินกว่านี้ไหมเนี่ย โอ้โห เพิ่งลงกันเองครับ โดนแล้วนี่ ปั้นเหยื่อ ตียังไม่ทันเสร็จเลยครับ มาแล้ว โอ้โห ตะเพียนไหนยกสูงหน่อย นี่เสือเอกจัดแล้วครับ ตะเพียนใหญ่นะทุกคน อยู่ไหม ไม่อยู่นะ แหม ได้สับกันสองทีแล้วครับ ได้มาตัวหนึ่ง ปกติตกปลาน้ำจืดเนี่ย เขาจะใช้คันน้ำจืดคันยาวๆนะ มันตีได้ไกล แต่ว่าถ้าเด็ดไม่มีคันน้ำจืดครับ ก็ใช้คันทะเลนี่แหละ สั้นๆ ตกได้เหมือนกันครับ แต่ตีไม่ไกลเท่าไหร่ ติดกระดิ่งกันหน่อยครับ สวยงาม อยู่เปล่า อุ้ย อยู่ไม่อยู่ หลุดเหรอ แหมสองที่ติดๆแล้วครับ เอา เริ่มได้เรื่องครับ เริ่มได้เรื่อง มาอีก มาอีกทุกคน ชักจะหมานครับ ชักจะหมาน เหยื่อวันนี้ใช้ลำผสมนะครับ ปั้นใส่ตะกร้อ แล้วก็อย่างที่บอกครับ หมายนี้นี่ ไม่ใช่หมายอ่อยนะครับ ไม่ได้มาอ่อยไว้ อุ้ยสองตัวคู่เลย เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ เฮ้ย โอ้โห ติดสองตา แม่สุดยอด สุดยอด เฮ้ย มาอีกครับ แม่เลยกลายเป็นหมานหายทุกคนวันนี้ เนี่ยมาลงเบ็ดกันยังไม่ได้ครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ กินติดติดกันหลายตัวแล้วนี่ ติดกันติดกัน เนี่ยโตด้วยเนี่ย อยู่ท่าไหน คอม นี่ ดูก่อนครับ นี่ ตะเพียนนะไซส์ใหญ่ๆครับผม โคตรเด็ดทุกคน ไปครับนี่ จัดกันมา4ตัวแล้วทุกคน ฝนเริ่มตกปล่อยๆทุกคน ก็ยังพอมีกินอยู่ครับ ขาวมาแล้วตะเพียนนี้เนี่ย อู้ตัวนี้โตแม็กจับหน่อย นี่ โอ้โห ตะเพียนไซส์ใหญ่ๆดีครับผม เหมือนจะอยู่นะ
กระดิ่งออกก่อน
อุ้ยโตว่ะ โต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 โอ้ย นี่ ใหญ่สุดว่ะ โอ้โหตัวนี้ นี่ แม่ใหญ่ครับใหญ่ เล็กวิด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  เฮ้ยเอาแล้วแล้วแล้วโดนอยู่ไหม อยู่เปล่า เอาไอ้นี่ออกก่อนกระดิ่ง <laughs> มันสั่น เอาโดนแล้วนู่นนู่นนู่น โอ้โห นี่ มา ใส่ตัวนี้ย่อมหน่อยเนาะ เฮ้ยฝั่งนี้โดนฝั่งนี้โดน <laughs> ฝั่งนี้เบ็ดตาเดียวเกี่ยวไส้เดือนครับ เฮ้ยมา ไอ้อะไรไอ้ลาดโอ้โหลาดโตๆด้วยครับ แม็กโดนแม็กโดนกระดิ่งดังอีกแล้วครับ นี่ ปลาตะเพียน ไซส์ไม่โตครับนี่ เอาบวกอีกหนึ่ง โดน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  แม่กินอยู่ข้างกระชังเลยเนี่ย ออดโดนครับนู่นโอ้ยอีลาดนี่ โดนเหมือนกัน <laughs> ไอลาดครับ อยู่ไหมอยู่ไหม
ว่ายิ้มนี่ยิ้มอย่างนี้แสงตัวใหญ่เลย
<laughs> อยู่นะ <laughs> ไซส์ ไม่โตครับ เรามานั่งเฝ้าเบ็ดกันแต่บ่ายโมงนะทุกคนตอนนี้ก็ น่าจะสักประมาณ5 โมงเย็นแล้วครับ ลุ้นให้ของใหญ่ พวกบิ๊กสวายกินนะวันนี้ยังไม่กินเลยนะครับ ก็จะเฝ้ากันอีกสัก แป๊บนึงอ่ะใกล้มืดครับแล้วเดี๋ยวกินไม่กินยังไงเราก็ ค่อยพอกันเนาะทุกคน วิ่งแล้ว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  <laughs> เฮ้ย อยู่เปล่า อยู่ คลายที่ปากออกก่อน นี่ แม่มาโดนปิดท้ายครับ <laughs> กระดิ่งไม่เอาออกก่อนนะ <laughs> ให้มันดังไปเนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> โอ้ยเอา ตะเพียนมาอีกหนึ่งครับตะเพียน วันนี้ตะเพียนเยอะครับได้ไอ เขาเรียกอะไรอ่ะไอ หลาดมา2 ตัว เอา ได้เวลาครับ พอได้กันอยู่นะไม่น้อยนะเนี่ยทุกคนวันเนี้ย นี่ นี่ โอ้ ดูครับ เนี่ย ดูทุกคน ตะเพียนนะ นี่ตัวนี้ช่างเดชใหญ่ได้ใหญ่สุดตัวนี้ครับนี่ เอา พอได้กับข้าวกันนะนี่ เดี๋ยวจะแบ่งปลาชุดนี้เนาะเอาไปทำเมนูอะไร เดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม มาครับ ปลาตะเพียน ทอดให้กรอบๆ ทอดให้กั้งเนี่ยกรอบไปเลยแล้วก็บั้งทีๆหลายคนถามว่าเมนูปลาตะเพียนเนี่ยทอดได้ไหมเนี่ยวิธีการที่เห็นเลยครับคือ บั้งตัวเนื้อปลาเนี่ยให้ทีๆแล้วก็ทอดให้เหลืองให้กรอบครับเดี๋ยวดูตัวเล็กชิมให้ดู ปึ๊บลอง เคี้ยวด้วยเคี้ยวแรงๆกรอบไหม อร่อยไหม มีกั้งไหม ไม่มีนะครับนี่ เนี่ยไอ้ส่วนที่มันเป็นกั้งครับเดี๋ยวช่างเดชจะชิมให้ดู เพราะว่าเราทอดเขาจนกรอบเนี่ยตัวกั้งเนี่ยเคี้ยวได้เลยนี่ ราด น้ำจิ้มแจ่วปับนี่นี่ แล้วนี่เอาอย่างนี้ ได้ ลอง <laughs> ลอยหน้าลอยตา และมื้อเย็นของพวกเราก็กินกันตอนค่ำๆนะครับมาทำกินอยู่บ้านพี่โรดนี่ มาทุกคนกินข้าวด้วยกันครับผม สำหรับใครที่ชอบที่พวกเราหาวัตถุดิบบ้านๆเอามาทำเมนูบ้านๆแบบนี้เนี่ยก็กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ช่างเดชขอตัวกินข้าวนะครับ โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย